มาเลาะตลาดยามแลงเด้อค่ะพี่น้องอยู่ห้องกระดันค่ะ
เฮ็ดถุงละสิบบาท
เห็ดแห้งเห็ดกระด้างนะคะ อันนี้แนวอ่อยไฟค่ะ
เก้าบาทค่ะ
สาบาทมาขามเปียก
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท ผักขม
สองละสิบ นั่นก็สิบบาทค่ะ สลัด
ผักสลัดต้นน้อยต้นอ่อนเด้อ มัดละสิบ ต้นหอมห้าบาทบ่ได้ออกแต่ทุงเด้อมันจังบ่เหี่ยว แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ของเพอ
ของยาสี
อ๋อ
สิบบาท
หน่อไม้สด
หน่อไม้สดสดๆเลย หอม
อีตูห้าบาท
หอมห้าบาท
หอมห้าบาท ต้นหอมผักชีเด้อค่ะนี่ กำละห้าบาท มะนาว
บาท
ไข่เป็ด
เป็ดถุงละห้าสิบจ้า สิบฟอง
ซัวไก่จ้า
ซั่วไก่
ปลาลาบปลา
ยี่สิบ สมปลาน้อย
ปลาน้อยยี่สิบ
ลาบปลา
ลาบปลาป่นปลายี่สิบ
ลาบปลาป่นปลา ปลาเล็กปลาน้อย
เออนี่นี่นี่รุ่น
ยี่สิบ
รุ่นอันนี้
ปลาตองจักบาทปลากายปลาฉลาด
แปดโมงก็โมงนี่แหละ แปดโมงเก้าโมง
ตัวใหญ่ๆนี่จักบาทอันนี้
ตัวใหญ่ๆตัวละร้อย
หนึ่งร้อยบาทป๊าดคือมันใหญ่เทพี่น้องเอ้ยเบิ่งพูนะพูนะถ่ายใกล้ดินี่
ปลากาย
ค่ะ
ปลาข้าวตัวนี้ร้อยยี่สิบเอออันนี้ตัวละร้อยอันนี้ตัวละแปดสิบ
ไปไทยนะมั้งเออเราก็ปลาหัวแข็ง
อันนี้หนึ่งร้อยปลาข้าว ตัวใหญ่เด้อพี่น้องหนึ่งร้อยบาท ตัวนี้แปดสิบค่ะลอง
เออประมาณนั้นแหละ
อันนี้ร้อยยี่สิบค่ะ ใหญ่
ประมาณนั้นแหละคือแต่ว่า
ใหญ่แห้งเด้อพี่น้องมาเด้อค่ะ ห้องกระดันค่ะ
ไปส่งก็ได้นี่อันนั้น
ห้องกระดันนะคะ
คนอยู่
ห้าสิบบาท
อยู่ใกล้ๆวันนี้ยัน
ห้าสิบบาทค่ะปลาขาวหัวแล้วเด้อ
ย่านสองซ้ายกับปิดร้านเออมันเปิดร้าน
เนื้ออ่อนจักบาท
สี่สิบ
สี่สิบบาท ได้หาตูเด้อค่ะปลานางค่ะ
มือเปิดมือบ่
ปลาแห้ง
ยี่สิบบาทจ้า
ปลาตัวเล็กตัวน้อยตากแดดเด้อจ้ายี่สิบบาท ข้าวหลาม
สิบบาทยี่สิบบาท